สวัสดีค่ะ เกรซจากรุ่น 6 นะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านเข้าสู่รั้ววจกค่ะ PhD in Management ค่ะ เมื่อเราไปเรียนที่นี่นะคะ เราได้เปลี่ยน mindset มุมมองในการคิดในการมองปัญหาต่างๆของเราเปลี่ยนไป ดังนั้นสำหรับเกรซแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเราใช้ในการทำงานใช้ในการทำธุรกิจนะคะ ได้ดีขึ้นสำหรับการเตรียมตัวนะคะ คือ 1 ถ้าเรารู้ว่าภาษาอังกฤษเรายังต้องปรับปรุงพัฒนานะคะ เราก็ต้องไขว่คว้านะคะรู้ว่าจะต้องทำยังไงได้บ้าง ที่จะทำให้เราเนี่ยอ่าน paper ให้เข้าใจ แล้วก็เขียนบทความออกมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือว่าเรื่องของไทม์ไลน์ค่ะ สิ่งนี้นะคะช่วยเกรซได้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ถ้าเกิดเราเนี่ย ไม่ได้เขียนไทม์ไลน์ออกมานะคะ เราก็รู้สึกแค่ว่าเราจะต้องเสร็จ เราจะต้องเสร็จสักวันหนึ่งนะคะ ปีหน้าเราคาดว่าจะเสร็จ แต่พอถึงเวลานั้นจริงๆ เราก็เลื่อนออกไปอีก เพราะว่ามันก็ยังไม่เสร็จตามเป้าหมายสำหรับเกรซรู้สึกว่าที่ตัดสินใจแล้วก็ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ในเทอมเดียวกันตอนสุดท้ายเนี่ยพอเราตัดสินใจแน่วแน่มากว่าเราจะจบนะคะ แล้วเราก็เขียนไทม์ไลน์ออกมาว่ามกรากุมภามีนาเมษาจนถึงธันวาเนี่ยค่ะ เราจะต้องเสร็จอะไรเดือนไหนบ้างนะคะ เมื่อเราปักหมุดลงไปแล้ว เราเขียนลงไปแล้วว่า อย่างเช่นเดือนมิถุนายนนะคะ เราจะต้องไป conference ภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูใน deadline ของเขาว่าจะต้องส่ง paper วันที่เท่าไหร่นะคะ แสดงว่าเราจะต้องมีเวลาในการที่จะให้อาจารย์ที่ปรึกษาช่วยตรวจอีก แล้วก็เราจะต้องแก้กี่เดือนอีกนะคะ paper ที่นานที่สุดเลยก็คือว่า paper ที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ กว่าจะ accept กว่าจะเขียน กว่าจะตอบรับนะคะ ประมาณ 6 เดือนครึ่งค่ะ อันนี้ก็อยากจะฝากรุ่นน้องๆไว้นะคะ ต้องวางแผนให้ดีว่า ตัวเล่มวิทยานิพนธ์ของเราเนี่ยจะต้องเสร็จภายในเดือนไหน เพราะว่ามันจะต้องมีเวลาแล้วเราก็จะต้องกินเวลาไปอีกหนึ่งเทอมนะคะ ซึ่งถ้าเราวางแผนดีๆนะคะ มีไทม์ไลน์แล้วก็โฟกัสมุ่งมั่นกับมันจริงๆนะคะ เราจะสามารถจบได้ตามเวลาที่เราตั้งใจไว้นะคะสำหรับรุ่นน้องหากมีอะไรที่ต้องการ รับคำขอคำแนะนำหรือรุ่นพี่สามารถช่วยเหลือหรือแบ่งปันอะไรได้ก็ยินดีเสมอนะคะ แล้วพบกันนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ